สวัสดีครับผมสิทธินันท์มริทองครับ ทุกท่านอยู่กับ NJ Story ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์การเขียนรีวิว Wongnai เขียนอย่างไรให้ได้เงินหมื่น ทุกท่านอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่จะไปรับชมกัน ขอความกรุณาทุกท่านครับ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ใส่คอมเมนต์มาได้เลยครับ อยากแบ่งปันประสบการณ์อะไร หรืออยากฟังคลิปดีๆอะไรจาก NJ Story ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันครับผม ก่อนเริ่มนะครับ ผมขออนุญาตเท้าความให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับว่า ผมเขียนรีวิวในแอปพลิเคชัน Wongnai มาตั้งแต่ 2017 แล้วครับ นั่นก็คือ 4 ปีที่แล้ว เขียนมาตั้งแต่ 2017 จนถึง 2023 ปีด้วยกัน เขียนรีวิวยังไงครับ เขียนรีวิวร้านอาหารที่เราไปทานปกตินะครับ ร้านอาหารกลางวัน ร้านอาหารเย็น ร้านอาหารเช้า ร้านข้างทาง ร้านทั่วไป เขียนรีวิวเหมือนกับเราใช้ชีวิตเป็นเรื่องปกติเลยครับ ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา จนถึงปีนี้ 2021 ขึ้นปีที่ 4 ครับ ผมได้รับการโปรโมทเป็น Wongnai Elite ผมก็ถามเหตุผลว่าทำไมถึงได้เป็น Wongnai Elite ถามว่าทีมงานเลยนะ ทีมงานก็บอกว่า อ๋อ เพราะว่าผมเนี่ยเขียนรีวิวเป็น Quality Review เขียนรีวิวสมเหตุสมผล เขียนแบบสม่ำเสมอ ก็เลยแบบโอเค ภูมิใจขึ้นมาครับผม ได้เป็น Wongnai Elite คราวนี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ต้องบอกก่อนนะว่าระหว่าง 3 ปีก็ได้ของรางวัลเยอะมาก เขาจะมีการสะสมคะแนนเป็น rank เป็น rank ก็จะมี rank ต่างๆ แล้วก็ได้คะแนนไป ระหว่าง 3 ปีนี้ก็จะมีการ redeem ของรางวัลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นจานไม้ลายวงใน มีแก้ว น้ำวงใน มีกระบอกน้ำ มีตุ๊กตา มีจานรอง โอ้เยอะมาก แล้วก็ redeem กันสนุกเลยระหว่าง 3 ปี พอถึงปีที่ 4 ครับเขามีการปรับ patch ของการแต่ง rank ผมก็ตก rank มาเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ Gold กว่าๆนะครับ มันจะมีตั้งแต่ Diamond มี Silver มี Gold แล้วก็มี Diamond อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ตั้งแต่เริ่มจากบอลเลยนะ ตอนนี้อยู่ประมาณโก3กว่าโก2หรือโก3ไม่มั่นใจ ก็จะมีคะแนนต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาบอกว่า Wongnai Elite ไม่ได้ดูจาก rank นะฮะ ดูจากคุณภาพของการเขียนรีวิวในวงใน ก็ประมาณเช่นนั้นสำหรับปีนี้พอได้เป็น Wongnai Elite ก็ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ เข้ามามากมาย เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของส่วนลดโค้ด lineman ครับ วงในกับ lineman เขาเป็น 2 แพลตฟอร์มที่จับมือกัน วงในเป็นข้อมูลร้านอาหารเยอะมาก lineman เป็น operation ของการจัดส่งอาหาร ผมก็ได้ส่วนลด lineman ทุกเดือนฮะ เดือนละ 3 โค้ด โค้ดละ 100 บาท อันนี้ได้อยู่แล้วเป็นประจำทุกเดือน อันที่ 2 ครับผม อย่างที่อันที่ 2 เนาะ ก็จะมีกิจกรรม ให้เรากรอกเข้าไปเข้าร่วม ก็ได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมถ่ายรายการครับ รายการของ นักกินข้าวมันไก่ตัวจริง ผมแนะนำร้านแถวบ้านนะครับว่าร้านนี้อร่อยมากและราคาถูกมาก ข้าวอร่อยไก่ทอดอร่อยไก่นึ่งอร่อย ไก่ต้มไก่ตอนสุดยอดมากน้ำจิ้มไม่อั้นซุปไม่อั้นราคาประหยัดทานได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยชอบมากเลยส่งสมัครเข้าไป ก็ได้รับการคัดเลือกก็ได้ไปถ่ายรายการกับเขาฮะดังรูปนี้เลยนะครับ ก็ได้เงินค่าถ่ายรายการมาด้วย 1,000 บาท แล้วก็หักหน้าที่จ่าย 3% เหลือ 970 บาท อันนี้ก็เป็นเงินก้อนแรกนะที่ได้จาก Wongnai ที่เป็นเงินจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นของรางวัลอื่นๆ ก็จากนั้นก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น กิจกรรม Wongnai Review รีวิวกับวงใน ก็คือเอาวงใน Elite นะฮะสมัครกันเข้ามา แล้วก็แนะนำร้านที่เราอยากจะรีวิว ผมก็ส่งไป1ร้าน ปรากฏว่าก็ได้รับการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย กิจกรรมนี้เขาก็จะให้โค้ดส่วนลด 800 บาท ทุกท่านได้รับส่วนลดโค้ด 800 นะ เราก็สั่งอาหารครับจากร้านที่เราเลือกเข้าไปส่งสมัครเข้าไป แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดเนี้ยลด แล้วก็พอได้อาหารมาก็ทานทานทาน แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็รีวิว พอถึงวันกิจกรรม เขาก็จะเชิญทุกคนเนี่ย เข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็มานั่งแชร์ว่าร้านที่เราเลือกเนี่ยทำไมถึงเลือกร้านนี้แล้วมันอร่อยขนาดไหน จากนั้นยังไม่พอมีการโหวตกันอีกว่าผมโหวตผมได้ที่ 2 หรือที่3เนี่ยฮะก็ได้ ของรางวัลเป็นส่วนลดมาอีก 300 บาทครับผมไม่ธรรมดาเลยจากวงในนะฮะนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มย่อยๆนะน้ำจิ้มย่อยๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากก็คือกิจกรรมชวนร้านอาหารเปิดร้านกับ lineman เขาก็จะมีโค้ดให้ผมมาแล้วก็ไปเปิดไปชวนนะฮะร้านอาหารสิ่งที่ผมทำก็คือผมทำคลิปสอนครับวิธีการเปิดร้านอาหารกับ lineman แล้วก็ ให้โค้ดเข้าไปในคลิปนั้นด้วยก็บอกว่าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะครับใส่โค้ดแนะนำเป็นโค้ดของผมนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากอะไรประมาณนี้เดี๋ยวทุกท่านไปหาดูได้นะเดี๋ยวผมจะ insert คลิปนั้นไว้ให้ด้วยนะครับเป็นคลิปสอนเปิดร้านกับ lineman ซึ่งยอดวิวตอนนี้อยู่ที่มัน 6,000 กว่าโหนี่ดีใจมากๆเลยเป็นคลิปที่ทำให้ช่องนี้ เติบโตขึ้นอีกต่างหากนะครับก็ประมาณนี้ผมช่วยได้ทั้งหมด6ร้านด้วยกันแล้วก็ ร้านทั้ง6นี้เขาก็เปิดรับออเดอร์จาก lineman ผมก็ได้เงินจากวงในมา600 บาทครับก็เป็นเงินก้อนอีกแล้วตอนแรก 1,000 แล้วเนาะตอนที่2 600อันนี้ไม่นับรวมที่เป็นโค้ดส่วนลด800กับ300นั่นก็ 1,200 แล้วก็รายเดือนเดือนละ300ก็อีก 3,600 เยอะมากนะครับไม่ใช่เงินน้อยๆนะ อันนี้600นะเงินสดนะครับ ต่อมากิจกรรมที่ทำให้ได้เงินหมื่น อุบไว้ก่อน ทำไงให้ได้เงินหมื่นรออีกนิดนึงแต่ก่อนที่จะไปฟังว่าทำยังไงให้ได้เงินหมื่นผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนครับว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเขียนครับ รีวิวใน Wongnai ทำไมถึงอยากเชิญชวนครับเพราะว่า 1. การรีวิวอะครับมันคือการให้ประโยชน์2ทางนะร้านอาหารได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งคือเขาก็จะได้ข้อมูลว่าร้านของเขาเนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างแล้วก็เป็นการอัปเดตข้อมูลร้านเพราะบางคนไม่ได้ถูกอัปเดตเลยบางร้านไม่ถูกอัปเดตเลยครับก็จะมีเมนูเก่าที่ยกเลิกไปแล้วหรือว่าราคาที่ยังไม่ได้ปรับปรุงถ้าสมมติเราไปทานเนี่ยฮะมันก็คือการอัปเดตข้อมูลร้านอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้ผู้ที่ไปทานเนี่ยสามารถรู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนร้านนี้มีเมนูอะไรใหม่ร้านนี้เมนูราคาเท่าไหร่เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจได้รวมไปถึงร้านอาหารเองถ้าได้คำตำหนิมาก็เอาไปพัฒนาปรับปรุงได้เช่นอ๋อจานไม่สะอาดเลยครับอ๋อเช่นอาหารปรุงไม่สุกนะครับเช่นบริการยังไม่ดีนะครับเช่นรอคิวนานครับเช่นข้าวไม่ร้อนเลยครับข้าวเย็นอย่างเงี้ยครับผมก็เคยเขียนรีวิวนะบอกว่าโหของพี่เนี่ยเป็นร้านไก่ย่างญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยปรากฏว่ารอนานมาก40นาทีผมก็บอกว่ารอ40นาทีไก่อร่อยมากโรยเกลือใช้เกลืออย่างดีแล้วก็ย่างมากำลังหอมเลยเสียดายมากๆเลยที่ข้าวที่เสิร์ฟมากับไก่เป็นข้าวที่เย็นแล้ว หลังจากนั้นเขาก็มาตอบคอมเมนต์ผมว่าอ๋อขอบคุณครับที่มาติชมผมได้ปรับปรุงความรวดเร็วในการบริการการเสิร์ฟอาหารและในส่วนของข้าวเนี่ยผมได้สั่งให้ ปรุงสุกแล้วก็อุ่นสุกอุ่นร้อนปรุงร้อนแล้วก็อุ่นร้อนอยู่ตลอดเวลาลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ทานอาหารที่ดีอยู่สม่ำเสมอ เนี่ยครับผมก็กลับไปรีวิวให้เขาอีกเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ช่วยร้านอาหารด้วย ทางที่2ประโยชน์กับผู้ชิมหรือว่าประโยชน์กับลูกค้าเองครับก็จะได้นั่งอ่านรีวิวครับว่าเอ๊ะฉันจะไปร้านไหนดีนะคือบางทีท่านเป็นไหมเหมือนผมไหมเวลาผมแบบมีวันพิเศษนะครับอยากจะพาคนพิเศษไปทานอาหารไม่รู้จะไปร้านไหนดีเราก็หาข้อมูลครับมีร้านอะไรอร่อยเพราะ Wongnai เนี่ยเขาจะแบ่งประเภทอาหารด้วยนะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารฝรั่งร้านอาหารข้างทางร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารไทยอิตาลีนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ search ได้วันนี้อยากกินอาหารอินเดียจังเลยไม่รู้ร้านไหนดีถูกไหมครับถ้าเราเดินผ่านเดินหาเนี่ยค้นหาเดินไปเดินมาเราไม่รู้เลยว่ารสชาติในร้านเนี่ยเป็นยังไงแล้วรีวิวเป็นยังไงแต่ถ้าเราอ่านจาก Wongnai อ๋อร้านเนี้ยราคากำลังดีนะไม่แพงมากมีเมนูหลากหลายรสชาติปรับให้เหมาะกับคนไทยบริการดีเยี่ยมปริมาณเหมาะสมบรรยากาศดีเหมาะกับการไปถ่ายรูปกับคนพิเศษ เนี่ยครับข้อมูลที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะไปทานอาหารกับคนพิเศษที่ร้านไหนก็เป็นประโยชน์กับลูกค้าเองด้วยนะฮะสรุปคือทุกอย่างที่เราเขียนครับมีประโยชน์หมดเลยครับรวมถึงตัวเราเองที่เขียนก็ได้รับประโยชน์ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคะแนนเป็นป้ายชื่อหรือว่าเป็นของรางวัลต่างๆที่ได้จาก Wongnai นะคะเราช่วยเขาเราก็ได้ประโยชน์ด้วยมีแต่ดีกับดีกับทุกฝ่ายเลยครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ลองมีประสบการณ์ในการเขียนรีวิวใน Wongnai ดูนะครับมาถึงเรื่องสำคัญที่สุดของเราแล้วทำยังไงให้ได้เงินหมื่นครับ มันมีกิจกรรมหนึ่งครับของ Wongnai เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานนี้นะครับคือเขาเชิญชวนให้ลูกค้าใหม่เข้ามาใช้บริการ lineman และให้ลูกค้าเก่าก็ได้ใช้บริการ lineman ด้วยโดยให้ Wongnai Elite ครับสามารถลงทะเบียนเพื่อรับโค้ดและที่สำคัญที่สุดคือผมสามารถกำหนดชื่อโค้ดเป็นชื่อที่ผมต้องการได้แต่ตัวอักษรที่เราต้องการผมใส่ใครรู้ไหมครับผมใส่ชื่อแฟนผมครับน้องนุ่นนะครับผมก็เป็นเจ้าของช่อง NJ Story N ย่อมาจากนุ่น J ย่อมาจากจิ๊บนะก็เป็นนุ่นจิ๊บผมก็ใส่ NOON ก็เป็นโค้ดส่วนลดก็ทำคลิปครับฉลองตอนนั้น800 Subscribe ฉลอง800 Subscribe แจกโค้ดส่วนลด lineman ผู้ใช้ใหม่ก็ได้รับโค้ดส่วนลดไปนะฮะก็คือสั่ง1ครั้งเนี่ยก็จะได้ส่วนลด80 บาทผู้ใช้เก่าก็ได้รับ ได้โค้ดส่วนลด กรอก1ครั้งก็ได้ส่วนลด20 บาทใช้ได้คนละ1ครั้งนะครับอันนี้ก็แบ่งไปให้ใช้ผมก็แชร์คลิปนี้ไปตามกลุ่ม Facebook ต่างๆไปตามเพื่อนไปตามไลน์ต่างๆบอกเอาไปเลยใช้ให้เต็มที่เพราะทุกคนใช้ได้ประโยชน์อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ1โค้ดเราได้เงินกลับมาครับ Wongnai จ่ายเงินสดให้กับเราครับถ้าเป็นโค้ดผู้ใช้ใหม่ก็80 บาทได้เงิน80 บาทถ้าเป็นโค้ดลูกค้าเก่า ลูกค้าที่ใช้นะครับคนที่ใช้โค้ดได้ส่วนลด20 บาทส่วน วงใน Elite ได้เงิน10 บาทต่อโค้ดที่มีการใช้งานผมได้ลูกค้าใหม่ไปทั้งหมด125 ท่านแล้วก็ได้ลูกค้าเก่าไปอีก500 กว่าครั้งที่มีการ กดใช้โค้ดของผมนะครับก็รวมเป็นเงินอยู่ประมาณ 14,000 15,000 กว่าบาท 15,000 เนาะแล้วก็หักหน้าที่จ่ายอีก 3% ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะก็คือถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ก็แค่กดแชร์กดถ่ายคลิปอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็ได้เงินละเป็นหลักหมื่นเลย นะแล้วก็เงิน600ของการเปิดร้านอาหารก็เพิ่งได้รับโอนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะลองเขียนดูผมว่ามันไม่ใช่การลงทุนอะไรเยอะเลยท่านไปทานอาหารที่ร้านอาหารปกติทุกวันนะครับไปร้านไหนก็ได้ร้านข้างทางก็ได้ถ่ายรูปครับแล้วก็เขียนรีวิว ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปสวย ไม่ได้เป็นคนรีวิวเก่ง แต่ผมถ่ายรูปครบทุกมุม เช่น ไปร้านนี้มีที่จอดรถไหม ไปร้านนี้ห้องน้ำมีไหม ไปร้านนี้มีบรรยากาศอย่างไร ร้านนี้เมนูเด็ดอะไร แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็เขียนราคา แล้วก็เขียนรสชาติ ปริมาณ รสชาติเป็นยังไง อร่อยก็บอกอร่อย รสชาติดีก็บอกดี รสชาติยังไม่ถึงขาดอีกนิดนึง ก็บอกอีกนิดนึง มันก็มีบางร้านที่ผมไปเขียนรีวิวเนาะเขาขาย ข้าวหน้าไก่นะครับ เป็นสไตล์แบบจีน กล่องละ 80 บาท ผมก็บอกเลยว่าพี่ครับ ผมอะกิน 80 บาทเงี้ยทุกวันไม่ได้ เพราะว่ามันได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าพี่ลดราคาลงมาหน่อย ผมเข้าใจว่าพัสดุแพคเกจจิ้งหรือว่าไอเดียในการออกแบบเนี่ยมันเป็นต้นทุนนะ แต่ผมอาจจะสามารถกินพี่ได้ทุกวันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร้านเขาก็ปรับครับ ปรับราคาลงมา แล้วก็ใส่ข้าวให้เยอะขึ้น แล้วก็ขายได้ดีขึ้น เนี่ยครับ ต่างคนต่างช่วยกัน ไม่ใช่ว่าต้องทำตามทุกร้านนะ คือเหตุผลที่ผมเขียนอย่างนั้นนะ เพราะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวย่านๆนั้นนะครับ ไม่ใช่ย่านธุรกิจ ไม่ใช่ย่านที่คนมีเงินเยอะ ถ้าสมมุติเป็นย่านสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยโหคุณขายได้เต็มที่ แต่พอเผอิญมาอยู่ในย่านที่แบบผมคิดว่าถ้าเขาปรับนิดนึงอ่ะแล้วจะได้ลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะ สุดท้ายนี้สินชันไม่ทองครับ NJ Story ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ รบกวนนิดนึงครับ ให้กำลังใจกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และพูดคุยกันใต้คลิปนี้ผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ